สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคูโบต้า หรือว่า tractor คูโบต้า L5018 4,000 กว่าชั่วโมงแล้วครับ มา นี่วางท่อมาใหม่นะ เอา สายปาดก็สายปาด50 พลังม้าครับ ขับเคลื่อนโฟวิน6 น็อตหน้าหลัง <laughs> คนขับไม่ธรรมดาครับ L5018 ประมาณ 4,500 ชั่วโมง นี่ถมที่ตรงนี้1 ไร่ครับนะ แต่ท่อดังเพราะนะ เอา ถือว่าจัดจานอยู่ครับ กดลงไป ธุรกิจดินก็ต้องมีรถไถนะครับหรือว่า tractor โอ้ปัจจุบันนี่มี VIP แล้วเอ้า ว้า เอาดำครับ มีนืดแล้วมี <laughs> เทเลย โอ้ โซ่โซ่หย่อนนะ175ไปน้อง มิดล้อเลย เทครับเททิ้งตรงนี้เลย โอ้ JO7C ครับ เอาปาดแล้วครับ คูโบต้าก็ถือว่าปัจจุบันเนี่ยรถ tractor เนี่ย ถือว่า number one นะพี่น้อง คนใช้เยอะที่สุดก็คือค่ายคูโบต้าครับ โชว์รูมนี่มีทุกจังหวัดครับทุกอำเภอเลย ออกรถง่ายก็จะเอารถเก่ามา turn ก็ได้ พี่น้อง FC หรือว่าชาวไร่ชาวนาก็ใช้กันเยอะ ดันไม่ทันเอาดินเหนียวจะดันยากหน่อย จริงๆต้องเอาดินแข็งลงข้างล่างครับปูก่อน ร็อกครับร็อก มาเทแล้วน้องอ่ะ ดันก็ดันไป เทก็เทไป ปัจจุบันมีคาบินแล้วครับตู้แอร์มาแล้ว ตู้แอร์ก็5018นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยบัดนี้พี่น้องเฮ้ย ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ร็อกครับร็อก รถดำก็ ต้องกระทุ้งหน่อยให้ดินออก รถไถโซนบุรีรัมย์ก็จะดันอยู่ประมาณกองละ30 บาทนะครับ100 กองก็ 3,000 โอ้ถ้าได้ดัน100 กองทุกวันนี่อร่อยเลยครับ แต่ก็มี บางวันก็ไม่ได้เลยก็มีบางวันก็ได้ครับนะบางวันก็ไม่ได้ มันไม่แน่นอนครับ เอา โอ้แกใส่ sprocket นะครับรถขุดตรงเหลืองๆเนี่ยแกคิดได้พี่น้อง เสริมน้ำหนักนะครับนะ เพิ่ม weight ขึ้นมาเนี่ยเหลืองๆ โอ้ โหคุณปูมาแล้วครับ <laughs> คุณปู NPR โอ้โอ้ ดำเลยดำเลยครับลูกพี่ ดำเลย ไปได้ไหมอย่าดิ้นอย่าดิ้น <laughs> ห้ามดิ้นห้ามดิ้นดำเลย เดี๋ยวเพลาจะขาดนะพี่น้อง เทเลยเทเลย เทเลยหมอ อ๋อ โอ้อาจจะย้อนแสงนะพี่น้อง เอา ช่วงยาวก็จะ NPR เกียร์ร็อก165ก็6 PF นะครับ โอ้ คนดันดันไม่หยุดเหมือนกันแหละ ก็ถือว่าฝีมือครับ ป๋าคนดันนี่ สายดันน้องสายดัน โอ้ อากาศร้อนหลบซะหน่อย คูโบต้า L5018 <laughs> โอ้ อุโซมาแล้วครับถอยผิดจังหวะนิดนึง อ๋อ ให้ระวังครับอาจจะยุบได้ ไปละ เชื้อเพลิงน่าจะประมาณ500น่าจะอยู่หมัดครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเทอัดก็ปัดกองครับ ลูบไล้ให้เรียบครับ ดินอาจจะมีเปียกแต่ว่าเดี๋ยวเจอแดดก็จะแห้งครับนะ จัดไปครับคูโบต้า โอ้บุรีรัมย์นี่ใช้กันเป็นจังหวัดหนึ่งนี่ เป็นพันคันก็ได้นะพี่น้อง ใช้กันเยอะ โดยเฉพาะรถไถแล้วก็ รถเกี่ยวข้าวครับนะ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้าก็เยอะนะ แล้วก็รถขุดพี่น้องรถขุดนะครับรถขุดต้องยกให้เขาแล้วครับรถเล็กๆต้องคูโบต้า มีตั้งแต่3 ตันยัง8 ตันนะพี่น้อง แล้วก็อัดฟางนั่นนะ เครื่องอัดฟางก็คูโบต้า ถือว่า สูบเดียวคูโบต้าต้องยกให้เขาแล้วครับนะเครื่องยนต์สูบเดียว ปาดมาครับ เครื่องยังแห้งนะ 4,000 กว่าชั่วโมงครับ เอา5 สูบมาแล้วครับ175เสียบิ๊ก ไม่มีปัญหาครับ ดินดานเริ่มจะมาแล้ว ตัวนี้กระบะจะยาวนะ หม้อก๋วยเตี๋ยว 6 ปีแล้วดำคันนี้ 6 ปีครับ ยังแจ๋วครับยังแจ๋วอยู่ โอ้ดันไม่ได้หยุดเลย สายแข็งบางคนใช่ครับ ซับอลิสา L5018 มันมี L5018 SP ปกติต้องตัดแค่3นะครับ3รอบจบ ตัดข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ตบกลางครับ สูตรในการดันดิน นี่เจอดินเหนียวก็จะลำบากหน่อย เวลาหมดเวลาไปน้อง จบด้วยคูโบต้า tractor คูโบต้า L5018 4,500 ชั่วโมงยังเปรี้ยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ